ปล่อยกู
มึงมานี่ไอ้ไอ้แพะลุกขึ้นแพะลุกขึ้น
เจ้า
ลุกขึ้นแพะลุกขึ้น
มานะ
ลุกขึ้นแพะอ้าวกูจำได้แล้ว แป๊บหนึ่งแพะแป๊บหนึ่งแพะไม่จับดิกูจะ
มึงหลอกกูเหรอ
ไม่ได้หลอกแกโกหกไอ้จำก่อนแพะกูจะมัด จำก่อนจำ
ไอ้เหี้ยมึงโง่
เฮ้ยมึงอย่าดิ้น
มึงเจอดีแน่มึง
ไปกู
เออมึงอย่าดิ้น
มึงหลอกกูเหรอ
ไม่ได้หลอกแน่หลอกตรงไหน
เออเขาเอามาให้แล้วมึงบ้าเปล่า
อย่าให้กูหลุดไปได้นะ
นิดนึง
โง่
อย่าให้กูออกไปได้
โง่ โง่โง่ โง่โง่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โง่ที่ผาย
เฮ้ยดึงเจียวดึงเจียว
อ่า
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เอาดึงเลย
เฮ้ย
เอาเต็มที่
ไอ้เหี้ยใหญ่ที่ผายเลย ไอ้
สวัสดีครับผม ตั้ม TUM ครับทุกคน ซึ่งนี้ทุกคนผมก็ มาแล้วนะก็คือจะมาจัดการในเพชฌฆาตทุกคนแล้วก็วันนี้ทุกคนผมไม่ได้มากับมาคนเดียวนะนี่
หวัดดี
เออนี่นะทุกคนไม่รู้ว่าน้องเขยหรือว่าน้องสะใภ้ผมก็เรียกยังไม่ค่อยถูกเลยนะทุกคนแล้วก็วันนี้
บ้าเปล่า
เราสองคนใช่ไหมก็จะไป จัดการในเพชฌฆาตทุกคนแล้วก็ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันบอกผมแล้วว่าเพชฌฆาตอะมันอยู่ที่ไหนนี่เราก็มาถึงทางนะเราต้องเดินตามทางไปทุกคนแล้วก็วันนี้เรามาเป็นช่วงประมาณ จะเที่ยงแล้วนะทุกคนก็แต่แดดไม่ออกนะเพราะว่าฝนตกทุกคนโอเคครับทุกคน ก่อนจะเข้ารับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนไปรับชมคลิปกันนี่เลยทุกคน แต่ทางที่ไอ้นี่มันบอกใช่ไหมคือมันมันเจอมาแล้วนะว่าที่พักหรือว่าที่กบดานพวกมันอยู่แถวๆนี้แหละ ไปเบาๆนะไอ้หนู ไอ้แพะเบาๆนะ
มึงเรียกใครว่าหนูอะ
เออแพะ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 
ไอ้ ต้องให้กูสอน
เออ เดี๋ยวมัดที่ป่าทิ้งแม่งวะ
ไม่เอาไม่เอา มึงมากูกูกลับอะ
ทำไมข้างในมันดูโล่งๆนะ เอ็งเจอแถวนี้จริงดิ
เจ๊งค่ะจับเด็กนะ สงสารชิบหายเลยวะ
เออไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องพูดถึงวันนี้เราจะมาจัดการมาแล้ว พูดถึงความแค้นที่มันทำกับเราดีไว้ดีกว่า
เอาเอาเอา มันเคยทำอะไรมึงวะ
ไม่รู้ดิ อ๋อ มันทำมันทำ และมันทำเองอะไรเองไว้อ่ะ
ไม่
อ๋อที่มันมัดไงนะ
อ่ะ
นั่นแหละ เบาฟังก่อนเองเจอเท่าไหร่เองจำได้ป่ะ
สองบนวะ
อีกไกลไหม
ไกลวะ
โอ้โห
อ่ะเออ
แต่
หาไม่มันน่าจะออกลาดตระเวนแหละมั้ง
ป่าเนี้ยเหรอ
อ่า ทุกป่ากูบอกเลย ไปทุกน่ะ บริเวณเนี้ยมันอยู่รอบอะกูบอก
อ๋อจริงไหม
อืม ไม่ได้หลอกเล่นหรอกคนอย่างกูอะ
ล่ะ
อืม
พวกเรียกชื่อว่าเด็กเลี้ยงแกะนี่ก็ไม่น่าเชื่อแล้ว
อืม ไม่ไม่น่าเชื่อหาไม่ใช่เด็กเลี้ยงแกะ เลี้ยงแพะ
อ๋อ เจอป่ะ
ไอ้หลังอะ
อย่าเลอะเทอะอย่าเลอะเทอะ เดี๋ยวจับส่งให้มันแม่งเดี๋ยวไม่ช่วยแม่งเลยมั้ง
อยากลำมาเลยแล้ว
เออก็ใจเย็นดิ
มากอยู่แล้ว ไอ้ห่าอะไรกินหัวกูวะ ไอ้ห่า
ทางรู้สึกว่าทางเดินยาวมากๆเลยนะทุกคน
มึงกลัวป่ะน่ะ
ไม่กลัวพร้อม
เนี่ยมึงหนีแตกโน้น
นู่นป่ะ นู่นป่ะ
หาย อย่ามามั่ว
เอาดีๆ
อย่ามามั่วไม่ใช่
โคตรปั่นอ่ะตาตาตาไม่ดีแล้วนั่นน่ะ
ไหน
นู่นทุกคนผมเหมือนผมเจอนะเบาๆเบาๆเบา
หาเลย อย่ามาหลอกกูนะเว้ย
ๆนู่นไงไม่เจอเหรอมานี่ก่อนมานี่ก่อน นั่งเอิญเอ๊ะนั่งก่อนนั่งก่อน
เจอแล้ว
ใช่ป่ะ เออเดี๋ยวเบาๆอย่าให้มันรู้ตัวว่าเรามาไง
แต่มึงโดนจับนะ
ก็เห็นไหม เดี๋ยวแผนที่เราวางไว้ก็คือ เดี๋ยวพี่จะจับเองนะแบบไปส่งมันใช่ป่ะ
โอเค โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวรอตรงนี้ก่อนเดี๋ยวขอเข้าไปคุยกับมันก่อน
โอเค
รอก่อนนะ
โอเคเว้ย
เดี๋ยวเข้าไปต่อรองกับมันนะพร้อมนะ
พร้อม
ก็คือถ้าพี่ส่งเองไปใช่ไหม
อืม
แบบมันจับเองเผลอปุ๊บเดี๋ยวพี่เข้าไปช่วยปุ๊บเองก็จับมันล็อกเลยนะ
โอเคเว้ย
เชือกอยู่ในกระเป๋าละรู้เรื่องนะ
แต่มือเว้ย อ่า
รอเลยรอเลย นู่นทุกคนผมเจออยู่แต่ไกลเลยนะ เห็นปะเห็นปะ ถ้าจับได้ก็มาตรงนี้เลยมั้ง สวัสดีครับพี่ พี่ พี่เอาเด็กอีกป่ะ
ไหน
เอาเด็กอีกไหม เฮ้ยนั่งก่อนนั่งก่อนพี่นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน ใจเย็นใจเย็น พี่ต้องการเด็กอีกไหมเนี่ย
ต้องการ
ใช่ป่ะ เออวันนี้ผมเอามาให้คนหนึ่ง เอาป่ะ
ไหน
เออนั่งก่อนอย่าเพิ่งลุก
ไหนเองบอกว่าสามคนไง
ก็เห็นพวกบอกพี่ได้สองคนแล้วไม่ใช่เหรอ เห็นพวกบอกมาไง
ใครบอกเองอะ
ทำไมอ่ะก็ผมเห็น ใครมาส่งให้พี่เหรอ
ยังได้เด็กไม่ครบเลย
เออผมรู้อยู่ผมรู้ วันนี้แหละ เดี๋ยว
แล้วไหนเด็กของเองอ่ะ
อยู่ด้านล่างนู่นพี่ใจเย็นก่อน
ทำไมเองไม่เอาขึ้นมา
ก็มาคุยกับพี่ก่อนไงว่ากลัวแบบว่ามาคุยแล้วพี่ไม่ต้องการเด็กอะไรอย่างงี้ แต่พี่ยังต้องการอยู่ใช่ป่ะ
เออ
โอเคเลย แล้วเออพี่ผมถามเอาเด็กไปทำอะไรเหรอ
เองอยากรู้ไปทำไม
แค่อยากรู้ไงพี่ ได้ไหม
เองไม่ต้องรู้หรอก
ยุงเยอะนะทุกคนเดี๋ยวขอตั้งกล้องก็คุยกับมันด้วย มันจะทายากันยุงด้วยนะ อ๋อผมรู้ไม่ได้เหรอ
แล้วไหนล่ะเด็ก
ใจเย็นพี่ใจเย็นดิ พี่ต้องการขนาดนั้นเลยเหรอ เออแล้วถ้าผมให้ไปนี่ผมจะได้อะไรจากพี่อ่ะ
เองอยากจะได้อะไร
ทุกอย่างบนโลก
ข้าหาเองได้หมด
นี่ ใช่เหรอ ไม่น่าเชื่อเลยนะแต่ผมได้ยินข่าวว่าพวกมาส่งเด็กให้พี่แล้วพี่ให้ทองไปเหรอ มันเรื่องจริงไหมหรือว่าข่าวรั่วข่าวมั่ว
ใครเป็นคนบอกเอง
โอ้ก็ผมเห็นไงพี่ผมเห็นกับตา
แล้วไหนเด็กของเองอ่ะ
รู้ป่ะผมอ่ะ ฮะ อยู่ด้านล่างรู้ป่ะผมเอาเด็กคนไหนมา เด็กคนที่ผมปล่อยรอบที่แล้วไง
งั้นเองก็รีบไปเอามาให้ข้า
พี่จะรอตรงไหนอ่ะ
ข้าจะรออยู่นี้
แป๊บหนึ่งเลยพี่พี่พี่ขึ้นไปข้างหน้านู่นหน่อยได้ไหม ขึ้นไปได้ไหมผมจะดูที่แบบว่าโล่งๆหน่อยไง ได้ไหม เราจะให้มันไปอยู่ใกล้ๆต้นไม้นะ เออพี่ตรงนั้นก็ได้ตรงนั้นเลยเห็นต้นไม้แล้ว
งั้นข้าจะรอเองตรงนี้
จัดไปพี่ ผมลงไปเอาเด็กก่อนนะ โอเคนั่งรอตรงนั้นเลยพี่นั่งรอเลย เรียบร้อยทุกคนผมให้มันอยู่ ติดกับต้นไม้นะเวลาเราจับมันเสร็จแล้วก็มัดมันเลยนะ เชือกผมก็พร้อมแล้วทุกคนก็เป็นเชือกธรรมดาเลยนี่เอาไว้มัดน่าจะมัดได้อยู่ ถ้ามัดมันเสร็จแล้วผมจะให้นู่นไอ้หมอนั่นแหละ จัดการมาเลยนะ หนามเยอะซะด้วย ไอ้แพะ แพะ พร้อมยัง ใจเย็นใจเย็นพักก่อน แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงนั่งก่อน นั่งก่อนนั่งก่อน ทายากันยุงหน่อยทายากันยุงหน่อย ยุงโคตรเยอะเลยเมื่อกี้ขึ้นไป ทายากันยุงก่อน ทายัง
I can to make make a move
อ่านมั่วตบให้เร็วๆพร้อมไหมเนี่ยมันพร้อมแล้วนะ
พร้อมเหรอ
เมื่อกี้
มันพร้อมกูพร้อม
พี่สั่งพี่สั่งให้มันอยู่ตรง ใกล้ๆต้นไม้แล้วเวลาพร้อมนะ ก็คือ
ดูดูอย่าคล้องใส่ไปแย่อย่างเงี้ย
อืมอืมได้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 
เสียน้องตุ๊
โอเคพร้อมนะเดี๋ยวเตรียมตัวให้พร้อมเลย
พร้อม
พร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ใช่
อืม
กูว่าพร้อมตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
อืมดีแล้ว ยุงโคตรเยอะเลย
ว่า ว่าถ้ามันได้กลิ่นยากันยุงนี่มันจะตุยไหม
คิดมาก คิดมากมัน ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาพี่จับเองเสร็จเองร้องเลยนะแบบวายกู้อะไรประมาณนั้นนะ
โอเคโอเค
ไป ลุกขึ้นมาเลยไป
แผลโดนแผลกูแสบนะ
เอ้ยก็ไม่ต้องพูดมาพร้อมลุกขึ้น จับจับโอเคไป น้องจะ
ปล่อยก่อน
น้อง เออมึงไม่ต้องพูด
ปล่อย อย่ามาจับผมนะ
มันอยู่บนนู้น
มาจับกูปล่อย
ไป ไม่ต้องพูดมากขึ้นไปเร็ว
ปล่อย
อย่าพูดมากดิอย่าพูดมาก
มาจับกูทำไมวะ
ส่งให้พวกไง
เงากูไปให้ใคร กูไม่พ่อ
ไอคนที่ ไอคนที่จับมึงมัดรอบที่แล้วไงมึงจำไม่ได้เหรอ
ไอ้ห่าเอ้
พี่มาแล้ว
ย
เออรอนั่นแหละพี่รอนั่นแหละ
เอ้ยไอ้เหี้ยกูมีพ่ออยู่ด้วย
เออไม่ต้องพูดมาก เอออย่างนี้แหละทำถูกทำถูก ถูกต้องไหม
อย่างนี้ครับอย่างนี้นะ
เออเอาต่อ
ปล่อย
เออไป พี่รอนั่นแหละพี่ไม่ต้องมา นั่งรอเลยพี่เดี๋ยวผมไปส่งให้ถึงที่เลยนั่งรอเลย
กูมีพ่อที่ต้องดูแลเว้ย
เออ
ปล่อยกู
ใช้คนนี้ป่ะพี่พี่ต้องการเด็กคนนี้ไหม โอเค
ไอ้เหี้ยมึงคือใครวะ
ดูหน้าดิดูหน้าดิจำได้ไหมดู
ไอ้เหี้ยนี่กูจำได้แล้ว
พี่รอนั่นแหละพี่รอนั่นแหละ
อยากเตะหน้ามันวะ
ใจเย็นดิ นี่พี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พี่
ปล่อยกู
พี่พร้อมนะ
มึงโดนพ่อกูนะ
ไหนของมีค่าพี่อยู่ไหนใจเย็นดิ
เอ็งยังหาเด็กให้ข้าไม่ครบ
ทำไมอ่ะ
เอ็งต้องหาให้ครบสามคน
ผมเอามาส่งคนหนึ่งก่อนไงไม่ได้เหรอ
ถ้าเอ็งอยากได้อะไรเอ็งต้องหาให้ครบสามคน
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอ งั้นผมส่ง
ปล่อยกูดิวะ
อย่าเบาๆงั้นผมส่งไอ้คนนี้ก่อนได้ไหม
ปล่อยกู
ได้
โอเค
ส่งมันมา
พร้อมใช่ไหมพี่ มึงอย่าตกเตกนะมึงตกเตกมึงโดนมึงโดนมึงบอกเลย
มึงเป็นคนอย่างนี้เหรอวะ
เออเพิ่งรู้เหรอ
เพิ่งรู้เด้ ไอ้ห่าเอ้ย
อ้าวเบ้
อย่าจับหัว
พี่นั่งตรงนั้นเลยพี่นั่งนั่งไปตรงนู้นไปตรงนู้นพี่ไปตรงนู้นถอยไปหน่อยพี่ถอยไปหน่อยผมขึ้นไม่ถนัดถอยไปตรงนู้นเลยถอยไปตรงนู้นเลย
อย่าจับกู
ส่งมันมา
เออได้พี่ได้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 
มึงปล่อยกู
มึงพร้อมมาอยู่กับพ่อใหม่มึงไหมฮะ
พ่อใหม่ห่าอะไรวะ
เนี่ยเรียกพ่อสิลูก
ป๊าป๊า
เออ ไป
ป๊าป๊าห่าอะไรวะ มึงปล่อยกู
เอาเบ้ เอาจับคอไว้จับคอไว้พี่
โอ้ย
เออ
อีเหี้ยเอ้ย
เออพี่นั่งลงเลยนั่งลงเลย
ปล่อยกู
นั่งลง
ปล่อยกู
มึงมานี่ไอ้ไอ้แพะลุกขึ้นแพะลุกขึ้น
จับมัน
ลุกขึ้นแพะลุกขึ้น
มานะ
ลุกขึ้นแพะอ้าวกูจำได้แล้ว แป๊บหนึ่งแพะแป๊บหนึ่งแพะไม่จับดิกูจะ
พวกมึงลากูเหรอ
ไม่ได้หลอกแค่โกหกไอ้จับก่อนแพะกูจะมัด จับก่อนจับ
ไอ้เหี้ย มึงโง่
เฮ้ยมึงอย่าดิ้น
มึงเจอดีแน่มึง
ไปกู
เออมึงอย่าดิ้น
มึงลากูเหรอ
ไม่ได้หลอกแน่หลอกตรงไหน
เออเขาเอามาให้แล้วมึงบ้าเปล่า
อย่าให้กูหลุดไปได้นะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่งอย่าดิ้นอย่าดิ้น
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอย่าเต้น
อย่าดิ้นเอออย่าดิ้นดิ
ไอ้ พูดไม่เข้าเรื่อง
เออเออเออตบตบ
ไม่ฟัง
ไอ้เด็กเป็ด
ไม่ฟัง
มาเลยลุกขึ้นมาเลยลุก
ไอ้เหี้ยมึงโง่ไอ้เหี้ย
ลุกขึ้นมาเด็กเป็ด ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
มึงลุกขึ้นมึงลุกขึ้นมา
ไปนั่งนี้มานั่งนี้มานั่งนี้
เฮ้ยมันไว้ต้นไม้อะไรวะ
เออก็เหมือนที่ มันมัดเองนั่นแหละนั่งนิ่งๆเลยนั่ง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 ลง
อ่า
ออกไปได้มึงโดนกูแน่
ชิ้นเอา สาธุ
ไอ้เหี้ยโง่ไอ้บ่ายนายเขาตบเยอะ
เออเอาดิเออเอาดิ
อืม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 
เอาดิ
อ่าไอ้เหี้ย
เด็กเป็ดนะ
เรียบร้อยเลย
ไปกู
ไหน ไหนเนี่ย
ง่ายเนอะ <laughs> ง่ายเนอะ
เออ
คนง่ายเลย
ไอ้เหี้ยมึงโง่อ่ะเออ
เรียบร้อยทุกคนนะ
มึงสองคนรอกูเหรอ
อ้าวเต็มที่
อย่างเงี้ย ให้มึงดูนะ
เอานะ เออ
ไอ้เหี้ยโง่ไอ้บ่ายโง่
เรียบร้อย
อย่าให้กูออกไปนะ
โง่ โง่โง่อืมโง่โง่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โง่ที่ไป
เฮ้ยดึงเจียวดึงเจียว
อ่า
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เอาดึงเลย
เอ้ย เอ้ย
เอาเต็มที่
เอ้ย
ไอ้เหี้ยใหญ่ที่ฝ่ายเลย ไอ้เหี้ย
เต็มที่เต็มที่ เอ้ยมันทำ
ออกไปได้โดนกูแน่
มันทำเองยังไงบ้างวะเองนึกดิ
อืมไปนะ อ๋อเออกูจำได้ มึงทำอะไรวะมึงจักรจี้กูอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ต้องทำมันสงสารสงสารสงสารพอพอพอ
พอมึงทำกับกูมึงไม่สงสารไอ้เหี้ยเออ
ตบตูดมันก็พอแล้วไม่ต้องทำอะไรหรอก
ออกไปได้มึงโดนกูแน่ไอเด็กเป็ด
ไหนไหนดมตูดไปเลยดมตูดกู
เอ้ย
ดม
นี่ทุกคนผมบอกแล้วผมพามาทุกคนนะ ยังไงตัวนี้มันแสบด้วยผมบอกเออ
กูออกได้มึงโดนกูแน่
ไหนไหนไหน
หน้ามึงออกได้ด้วยเหรอวะ
ไอ้ถามมันดิ
เดินหน้าขนาดนี้
ถามมันดิว่าวันนั้นอ่ะใครมาส่งเด็กให้มันถาม
เอ้ยวันนั้นใครมาส่งเด็กให้มึงวะกูเจอนะเว้ย
ไม่มี
อ้าวมันไม่ตอบทำยังไง
ไหนหาไม้สักท่อน
<laughs> มันไม่ตอบต้องทำไงเนี่ย
ปังปัง พูดไม่ชัดต้องโดนตบปากแปะแปะ
ไหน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 
กูบอกให้มึงหยุด กูบอกให้มึงหยุดเออ
เออตบตบ
เออ
อืม อืมอืมปากปาก
เออ ออกไปได้มึงโดนกูแน่
ไอ้ห่าเนี่ย นายมึงออกได้น่ะนายฮานะไหมฮานะ อ่าเย้นะต้นเป็นอีตบหัวเพ่งเลย
เดี๋ยว
มึงโดนกูแน่เด็กเป็ด
เอาไงต่อมันวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งแล้วกันทุกคนเดี๋ยวงั้น
ออกได้มึงโดนกูแน่พวกมึงสอง
นะ
เจอกันคลิป
คนอะ
จับมันนะ
หน้าเลยนะเดี๋ยวผมจะถามมันอีกคลิปหนึ่ง
เอ้ย เอ้ย
ไอ้ตั้มกูจับมันได้ก็เจ็บแล้วไอ้เย้ย
เอ้ย
โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ
กูบอกให้ปล่อย
แล้วก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าเลยผมจะถ่ายต่อเลยนะแล้วก็จะถามมันทุกคนไป
มึงดิ้นไปทำมึงออกไม่ได้หรอก ไป มึงดิ้นเหรอฮะมึงดิ้นเหรอ
ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ